ขอต้อนรับเข้าสู่การดูดวงกับ Minerva Tarot ค่ะ แรนดอม หนึ่งนาทีมีคำตอบ move on ดีไหม ในตอนนี้นะคะ คุณเองกำลังชั่งใจอยู่นะ แต่ใจคุณลึกๆอ่ะคุณเจ็บปวด คุณรู้สึกอยู่แล้วขาดเขายังไม่ไหวนะคะ ตอนนี้ยังรู้สึกอินอยู่กับช่วงเวลาที่ได้มีกันนะคะ เพราะงั้นตอนนี้คุณเองอาจจะยังไม่เหมาะกับการ move on หรือว่าการตัดสินใจที่แน่นอนนะคะ ต้องกลับมาเยียวยารักษาจิตใจของคุณเองก่อน บางคนอาจจะติดขัดเรื่องปัญหาการเงินการงานนะคะ เป็นคู่หูคู่ธุรกิจหรือว่ามีอะไรบางอย่างมีลูกมีครอบครัวอยู่ด้วยกันนะคะ เพราะงั้นตอนนี้ขอให้คุณเปลี่ยนใจคุณใหม่นะคะ เป็นคนที่รู้จักขอบคุณกับทุกสิ่งที่ดีที่มีค่ารอบๆตัวคุณ เรียนรู้ที่จะเยียวยาจิตใจของคุณเองเข้าใจตัวเองให้มากขึ้น แล้วก็กล้าหาญให้มากกว่านี้ แล้วค่อยตัดสินใจใหม่ว่าจะ move on ดีไหมนะคะ ตอนนี้กลับมาเยียวยาตัวเองก่อน อย่าเพิ่งรีบ move on หากชอบคลิปนี้อย่าลืม Subscribe Like Share แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ